ร้อนๆแบบนี้ใครเขาใส่เสื้อผ้ากันหลายชิ้นกันล่ะคะ เห็นหวานๆสมูทตี้แบบเนี้ยไม่ใช่เกาะอกไก่กานะคะ และนี่คือ WacoAL Mood Summer Smoothie Bra ชุดชั้นในวัยรุ่นวัยเรา บุ๊กเองค่ะ วันนี้นะคะ นัดเพื่อนไปคาเฟ่ ถึงแดดจะแรง แต่แฟชั่นออกนอกบ้านก็ยังต้องเลิศอยู่ จะแบบไหนก็ได้ทุกลุคอะเอาจริงปะเห็นหวานๆสมูทตี้แบบเนี้ยไม่ใช่เกาะอกไก่กานะคะ และนี่คือ WacoAL Mood Summer Smoothie Bra ชุดชั้นในวัยรุ่นวัยเรา เกาะอกครึ่งครับนะคะ ถอดสายบ่าได้ สามารถใส่เป็นทั้ง inner และ outer ได้ทั้งสองแบบเลยค่ะ ตัวผ้านะคะ พิมพ์ลาย texture ชั้นของน้ำปั่น ที่ให้สีสันและลวดลายไม่เหมือนใคร และแน่นอนค่ะต้องมาคู่กับกางเกงในลวดลายเหมือนกัน น่ารักเก๋ๆเหมาะกับบุ๊กและก็เพื่อนๆมากๆเลยค่ะ อีกรุ่นของสมูทตี้ที่เลิศไม่แพ้กันก็คือรุ่นเชอรี่ค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นบราเต้าลึก V-line ช่วยเก็บกระชับเนื้ออก โชว์เนินอกอิ่มสวย ได้แบบนี้เลยค่ะ สวมใส่สบายผ่านตัวบรากับตัวกางเกงในพิมพ์ลายเชอรี่ น่ารักกรุบๆค่ะ และอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจเลยก็คือรุ่นนี้ค่ะ ด้านหลังออกแบบลายชั้นสีของสมูทตี้ และทั้ง 3 รุ่นที่ว่ามาทั้งหมดนี้ใช้เทคนิค digital printing สีสวยคงทนยาวนานแม้ซักหลายครั้ง ร้อนๆแบบนี้ใครเขาใส่เสื้อผ้ากันหลายชิ้นกันล่ะคะ เกาะอกตัวเดียวก็เอาอยู่ เพื่อนๆคนไหนสนใจไปช็อปได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับ WacoalUncensored ค่ะ บ๊ายบาย